ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์อีก
พูดอันนี้
พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ได้เวลาออกทัวร์อีกแล้ว เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทัวร์ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ใครใครไกลแตก <laughs> เพราะว่าไม่อั้น
ลูก
เป็นเหมือนจะเป็นไข้นะคะ เมื่อวานเลยไม่ได้ไลฟ์ มาค่ำด้วย มาแต่เอาขี้ช้างลงนา วันนี้มาตะวันหน่อย กินยาแล้วก็ อาการล่อแร่นะคะ เมื่อวานอาการล่อแร่
โอ้ย
วันนี้ก็อย่าลืมผลไม้บ้านพี่เลิศนะคะแม่แม่ ฝากด้วยนะคะ ไปเลย แม่กับลูก ได้เวลาออนทัวร์ จะไปหาขอเข่าบ้านใดเนาะคำปานนี้แล้ว เต้อ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง <laughs> ฮะ
<laughs>
ว่าสั้นๆละ โอ้ยบอกฮุงจะได้สุกแทะสุกแล้วก็บ่มีคนกิน พอใหญ่เล็กบ่อยู่บ่มีคนกินบอกฮุงบอกมะละกอ <laughs> แล้วปลูกไว้ดกกักซากฝุ่นดก
เอ้ย ย่างไปยังสิบ่ได้ติดนี้ เออ
<laughs> มื้อนี้วันนี้มีเชือกนะคะวันนี้มีเชือก
มา
<laughs> ผู้ใหญ่ตึงผูกไว้ อันนี้ตูดไว้ค่ะพุ่น บ่ให้ ทางไหนละขี่แล้วแม่ มาฮอดนี่ย่ำใดไข่แตกย่ำนั้น ใกล้แล้วนะคะแม่แม่ ได้แม่มิโคได้ออกไปเที่ยวข้างนอกแล้ว อีกไม่กี่วันวันอังคารก็ได้ไปเที่ยว พี่เลิศอยากไปด้วย พี่เลิศอยากไปไหม เอ๊ะมันนี่เขายังมาตักผู้เดผู้เห็นบ่พุ่นแปนล่ะ เขามาตักขี้ช้าง เขามาตักขี้ช้างพายขนเมืองแปนแล้ว เราเพิ่งได้สองรถ วันนี้ก็ได้ไปแล้วหนึ่งรถเมื่อวานก็ได้หนึ่งรถเป็นสองรถแล้ว เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะได้อีกรถหนึ่งก็จะเป็นสามรถ สามรถปิกอัพ เราก็เอาไปลง แล้วก็ เราไม่ได้กองไว้นะคะแม่แม่เรายาย ยายทั่วไหนาเลยอู้อาบน้ำกับบอหล่อนดูไส้พญายตึง <laughs> เห็นแม่ได้กิน ผมก็หิวนะแม่ ผมกินด้วย ดูดูตาม ดูตาลูกสาวกับลูกชาย
แหม
ตาเป๊ะๆเลย <laughs> มาฝั่งครั้งนี้ มิดจีรีเลย มองไม่เห็นแม่แล้วตัวเท่าแม่แล้วเป็นหนุ่มแล้ว ยังไม่มีน้องเลยเป็นหนุ่มแล้ว อยากได้น้องไหมอยากได้น้องขอเสียงหน่อย สงสัยบ่อยากได้ <laughs> ดูแววตานะ แววตา เหมือนกันเป๊ะเลยแววตา แม่กับลูก ผมไม่ใหญ่นะครับ ผมไม่ใหญ่แต่ตุบังบังแม่มิดเลย <laughs> บังแม่มิดเลย ผมไม่ใหญ่แต่บังแม่มิด มิดจีรีเลย มองไม่เห็นแม่เลย
โอ้ยพี่ค่อย โอ้ย
อันนี้เราจะแวะ แวะมาบ้านเลิฟ มาดูเลิฟว่าเลิฟ ทำไมไม่เดิน จะกินหญ้าเขาจะกินหญ้าเขา จะกินหญ้าเขา เออ ขนาดหญ้าเพิ่นรดน้ำก็ยังเหี่ยวปานนี้เนาะ หญ้า
บ่จ้ะ แน่เนี่ยว่ากล้าขี้ซ่าอย่างนี้ล่ะ เอาว่าได้ห่วงกันล่ะ
ข่อยขี่บ่ได้ดอก ทั้งขี่ทั้งถ่ายคลิปบ่ได้ดอก
ไม่
แน่มาเห็นพี่เลิศแม่เพิ่นย่างเร็วกว่าลูก
นี่
แม่เพิ่นย่างเร็วกว่าลูกถ่ายบ่ได้ลูกย่างช้า เออ เฮ้ย วันนี้เราจะมาแวะกินกล้วย ได้กินกล้วยไหม
กล้วยไหม
หิว ถึงเลิฟเลิฟรับพุ่นพุ่น เฮ้ยเลิฟเลิฟดีใจเห็นเห็นเลิศมาเลิฟดีใจ
เลิฟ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  นี่ยากเลย
<laughs> ดีใจ
เอาเห็นยัง
ดีใจแห้งดีใจแห้ง ดีใจแห้ง
เอาไปใช้ดอก
เลิฟดีใจแห้งเห็นพี่เลิศมาหา บ่กินฮอดหญ้า เฮียนนี่กินอย่างเดียวเด้อจะบอกให้ เฮียนนี่สายกินเนาะ เฮ้อดีใจแห้งพุ่น <laughs> ดีใจดีใจเห็นพี่ชายมาหา เห็นเลิฟมาหา เออแม่เพิ่นก็ขี้แตกเหี่ยวเหียยันเขาเอาลูกไป โอ้ยเฮียนเฮาว่ามีแนวสูเฮียนเฮาว่ามีแนวสี เฮียนเฮาว่ามีแนวสี
ใช่เพิ่นพอ อ้ายก็สิเอาไงเป็นบ่าวบ่
<laughs>
เออมันมีโคอ้วนเอาที่นึงอยู่เนาะ
พุ่นเอาพุ่น
เอออ้วนจะบ่มีหมองเนาะ เออลองนางสาวไทยเนาะอันดับหาเนาะ
เฮียนเฮาบ่มีอ้อยกินเฮากินอ้อยเขานี่ล่ะถูกต้องแล้ว
โอ้ยหมอนี่สิเป็นมาจอยไว้ก็ได้ อาบน้ำแล้วจะได้บ่บ่บ่ที่บอก
นี่คือการนี่เฮียนหลังนี่อาบน้ำบ่หล่อนเออบ่กินฮอดหญ้าลูกเขา <laughs> เออถามกันถามกันกินฮอดบ่กินฮอดบ่พุ่นพอโตบ่ฮู้พอโตบ่ฮู้พายางไปหาเล่นน้ำหมู่ เออมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สิมาหา
โอ้ยพอโตก็ได้หลาน
เดี๋ยวพี่สิมาหาดอกเออพุ่นเออดีใจแฮงเออเริ่มดีใจแฮงพุ่น
พ่อก็จะเที่ยวอันหลานจะเที่ยวลูก
พุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินมากินมากินอ้อยว่าซั่น
หลานก็มีแต่จะไปเที่ยวบ้านไปเที่ยวบ้าน
เออดีใจพุ่นน่ะเอิ้นเอาเขาเอิ้นพุ่นน่ะเอิ้น <laughs> ถามว่ากันละพุ่น มามามาสิพาไป
นี่เอาลงเนี่ยเอาใส่ปากเลย
เอาอ้อยป้อนปากกันละพุ่นเอาอ้อยป้อนปากกัน <laughs> อ้าปากลาเออพี่สิป้อน
อ้าปากเบิ้ง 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 เป็นทีปีหนึ่งเลยเนาะ
แมน
ปี เออปีหนึ่ง
เลิกแปดปีแล้วเนาะ
เริ่มแปดเริ่มสิบเจ็ดหรอ ปีมือนี่ละ
อย่าดมคากัน
วันที่สิบสิบแปดกุมภานี่ก็
โอ้บ่ฮู้อยู่ฮู้กินละค่ะพุ่นเฮียนนี่กินอย่างเดียว
อายุเจ็ดปีเต็ม
ดีใจแฮงเห็นพี่ชายมาหาเห็นพี่เลิศมาหาเคยอยู่นำกัน บุ้ยอย่าดมอย่าดมกัน <laughs> ลูกไม่
อันนี้ก็ไม่รู้
ลูกไม่ใหญ่ไฟแต่ละโต <laughs> ไอ้ดมฉันทำไม
รอด
โตฉันน่ะไม่ได้ขี่สร้างว่าต้องดมฉันบ่ได้อาบน้ำ
ทักทายน้องทักทายน้อง
<laughs> โอ้ล่ะพุ่นดีใจแฮงพุ่นลูกบุญน่ะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีใจพ่อหมู่
อ๋อท่านที่ย่านเขาเอาลูกไป ท่านคุณก็ย่านเอาลูกไปโอ้ยผู้ใดฟังอันป่วยฟังคุณกับ
ดีใจพ่อหมู่ ขอบคุณนะครับขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้ยเห็นเฮาบ่มีดินหลินแล้วเบิ่งลูกไส้พญายเติงแม่ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ
เออ เว้ยนาทีก็ไปเล่นดีเลย
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่แต่ทุกท่านด้วยนะคะ
โดน เอาเลย
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ยายดีเพิ่นมักบ่ล่ะนี่กระเทยนี่
บ่เป็นหยัง
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ไปแล้วไปได้หมด ตัวตัวน้อยตัวใหญ่
อย่าไปเด้ออย่าไปเถียงเพิ่นเด้อ
สวัสดีค่ะ